อาจารย์พอดีผมเดินไปในป่าเนี่ยผมไปเจอของดีมาผมก็เลยมาให้อาจารย์ มันคืออะไรอาจารย์
บอระเพ็ดนี่แหละก็บ้านเราเรียกอะไรนะเครือกอฮ้อ
ครับเพี้ยคอห่อ
เอาไว้แต่ทาหัวนม
ครับ
ให้ลูกยานม
อ๋อ อาจารย์ให้พี่น้องดูหน่อยนี้บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
เครือกอฮ้อเฮานี่แหละครับ
นี่
เหมือนเอาด้านหลังอย่าบ่าวยุทธมาดิ
ครับ นี่พี่น้อง
มันก็เป็นเถา
เป็นเถาเป็นเครือครับ
คือในรสชาติของเขามีรสขม
ครับ
รสขมเนี่ยถ้าไปอยู่ในร่างกายคนเราเนี่ยอันนี้ทางการแพทย์เขาพูดนะไม่ใช่อาจารย์พูดเองเนาะ
ครับ
พวกนี้มันจะไปดูเรื่องระบบลำไส้
อืม
คือระบบขับถ่าย
ต้นไก่ครับ
เขาก็ชอบจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปให้ไก่กิน
ครับ
ทำไมเอาไปใส่ให้ไก่กินก็คือไปรับคือไก่เนี่ยเขากินหินกินทรายกินอะไรเนี่ยเพราะมันจะเป็นพรีไบโอติกตัวหนึ่งที่ไปทำให้ระบบการขับถ่ายของไก่ดี
ครับ
แล้วไก่มันจะถ้ามันขับถ่ายดีมันก็จะมีแฮงเพราะว่าเราไปตีเนี่ยเราต้องอาศัยพลังงานมัน
ครับ
ถ้าคนกินเนี่ยมันก็เป็นเรื่องลำไส้เป็นหลักอาหารแต่ประเภทขมทุกตัว จะช่วยระบบลำไส้
อ๋อ
อันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดเองนะเห็นนักวิชาการทางการแพทย์เพิ่นบอกให้ฟัง
ครับ
อาจารย์ก็ไปดูไปศึกษามา
ครับ
ถามว่าคันกินสดๆได้น่ะ มันก็เป็นธาตุอาหารโดยตรงที่เข้าไปอยู่ในระบบลำไส้เราเลย
บอระเพ็ดนี่นะอาจารย์
ครับแต่ว่าคันเฮากินบ่ได้บางคนเพิ่นก็เอาไปดองใส่เหล้า
ครับ
บางคนเพิ่นก็เอาไปจิ้มเกลือกินหยังกินผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเพิ่นสิมัก
อ๋อ
อาจารย์ก็กินบ่เป็นดอกพอหลังๆมาอาจารย์กินเป็น กินไปกินมามันบ่มีรสขมเลย
คือว่าจั่งซั้นอาจารย์
เอ้า คนเคี้ยวหมากกับคนบ่เคยเคี้ยวหมาก
เออ
ใหม่ๆก็เคี้ยวหมากยำเวียนหน้าเวียนหัวไป
ครับ
พอตอนหลังมากลายเป็นว่าเคี้ยวหมากนี่ซ้ำๆกับกินเอ็มร้อยตัวบัดนี้
กลายเป็นเรื่องปกติไปเลย
เป็นเรื่องปกติ
ครับผม
ก็คือจังไอ้หยังก็พลังใบเพิ่นน่ะนี่
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นได้พลังใบแล้วเพิ่นเฮ็ดงานดีเฮ็ดงานดีอยู่มื้อแรกมื้อสอง
ครับ ครับ
แต่หลังจากนั้นพลังใบพาตะนอน
อืมนี่ครับ อาจารย์แล้วบอระเพ็ดนี่คุณสมบัติของมัน
คือ
อาจารย์พอจะมีข้อมูลไหม
ถ้าในทางเกษตรก็เอามาทำเป็นยาไล่แมลง
เป็นยาไล่แมลง
มันบ่ได้ไปฆ่ามันดอกมันบ่มีความสามารถถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ครับ
ไอ้ที่ว่าไปเฮ็ดบอระเพ็ดเอาไอ้ยาสูบเอาไอ้หยังก็ใบ ไอ้ตะไคร้หอมเอา หยังก็ไอ้ สะเดา
เอาพวกข่าแก่
เออนั่นแหละพวกนี้
ใบยูคาลิปตัส
คือตระกูลนี่มันบ่แม่นยาฆ่า
อ๋อ
มันเป็นยาไล่
เป็นยาขับไล่
เออ คือพวกนี้บ่ให้ เมื่อวานเกษตรกรถามอาจารย์นี่
ครับอาจารย์
อาจารย์ผมไปฉีดยามาฆ่า แมลง
ครับ
ฉีดเนี่ยเจ้าสิฆ่ามันได้บ่มันมีปีกอะ แค่เจ้าสตาร์ทเครื่องเดินปูนปูนมันก็บินหนีแล้ว
ปุ๊บ มันก็บินหนีแล้วแม่นครับอาจารย์อืม
<laughs> เพิ่นก็ว่าฉีดแมลงไม่ตายมันสิตายได้แมนบินหนีมัน
อ๋อแม่นแม่นครับอาจารย์
ไอ้ที่มันตายคือลูกมันที่มันแตกมาแล้ว
ครับ
มันหนีบ่ทันเพราะมันมีปีก
บินก็บ่แข็ง
บินก็บ่แข็งก็คือนกอยู่ในห้างนั่นล่ะ
อ๋อแม่นครับ
จังไดมันก็ตายแม่มันน่ะบ่ได้กินมันดอก
ไปแล้ว
<laughs> มันไปตั้งแต่เจ้าสตาร์ทเครื่อง
<laughs> อ๋อ
ฉีดแล้วมันก็ไม่ตายว่าแต่มันสิตายจังไดแค่เจ้าสตาร์ทเครื่องก็บินออกไปอยู่ให้ผู้อื่นแล้ว
ครับ
ยาซ่ามันก็กลับมาไหม
ครับ
เห็นบ่แต่ลูกมันน่ะคือจังลูกนกอยู่ในห้างน่ะ
ครับ
มันหนีไปมันบ่ทันแข็งแรงมันก็ตายก็ธรรมดาเห็นบ่
อืม ครับผม
ผมถึงบอกว่าคันเจ้าบ่อยากให้แมลงมาไข่อยู่ในไร่ในสวนเจ้าเจ้าก็เฮ็ดเป็นสมุนไพรแบบนี้เนี่ยแมลงมันบ่ชอบ
อืม
มันบ่ชอบปุ๊บมันได้กินมันบ่ถูกกินกันมันก็หนี
ครับ
เห็นบ่เนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆกับกับดัก
ครับ
เหมือนเขาเอาระเบิดไปวางไว้ขวางทางเจ้าเป็นร้อยๆลูก
ครับ
คันบ่าวยุทธฮู้ว่าอยู่หันมีระเบิดบ่าวยุทธสิกล้าย่างผ่านบ่
บ่ไปแล้วอาจารย์
เก่งขนาดใดมันก็มีโอกาสพลาด
แม่นครับ
มันก็แฮ่งสัญชาตญาณมันแฮ่งดีกว่าเฮาพู้นตั่ว
แม่นครับแมลงนี่แม่นอาจารย์
สัตว์นี่มันสัญชาตญาณมันรู้ในตัวมันเองดอก
ครับ
เห็นบ่เฮายามเบิ่งเฮาเบิ่งสารคดีเนี่ย
ครับ
มันรู้จั่งใดว่าอีกประมาณ1,000 กิโลเนี่ยมีหญ้ามีน้ำ
อืม
มันย่างไปมันก็ไปเจอน้ำเจอหญ้าเห็นบ่
ครับ
เห็นบ่ในสารคดี
แม่นอาจารย์
ทางเที่ยวทางย่างของเขาสมัยโบราณเขาส่งผ่านยีนมาไว้
ครับ
เห็นบ่คือปลาแซลมอนเห็นบ่
เออถึงฤดูเนาะอาจารย์เนาะ
ถึงฤดูปุ๊บมันกลับไปไข่อยู่ในไอ้หิไปยังเกาะไอ้หิมะเห็นบ่อยู่ในภูเขาหิมะ
ครับ
มันปีนจากน้ำจากทะเลไปบ่รู้กี่ร้อยกี่ไมล์
ครับ
เพื่อกลับไปไข่พอไข่แล้วมันก็เสียชีวิตแต่ยีนที่มันถ่ายทอดหาบรรพบุรุษมันน่ะมันคือบ่ไข่อยู่ในทะเล มันคือไปไข่หม้องหั้นเห็นบ่
เออ แม่นครับมันคือกลับไปหม้องเก่าครับ
เนี่ยลักษณะนี้ คือสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ยเขาบ่ได้มีสมองคิดคือคน
ครับ
เขามีแต่สมองคิดเรื่องการหลบลี้หลบหลีก
อืม
สัญชาตญาณเอาตัวรอด
ครับ
เห็นบ่คนนี่ จักอีหยังในสมอง คอมพิวเตอร์เกิดได้ก็ย้อนสมองคน
ครับ
แต่ว่าสมมุติเนี่ยคอมพิวเตอร์มันเก่งกว่าคน
ครับ
เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันบ่มีความจำเขาเรียกว่าก็อัลไซเมอร์
ครับ
แต่คนนี่มันอัลไซเมอร์ <laughs> เห็นบ่
อัลไซเมอร์ <laughs> เออครับแม่นครับอาจารย์
แล้วจะบอกว่า คนใหญ่คนโตระดับนู้นระดับนี้ตอนเพิ่นยังดีๆอยู่เห็นบ่เพิ่นคิดแป๊บเดียวเพิ่นซี้ออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
คิดแม่นครับ ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ
พอเฒ่าแก่มาสมองก็เริ่มร่อยถอยแรง
ครับอืม
เดี๋ยวนี้อัลไซเมอร์ขึ้นเพิ่นก็คิดต่อบ่ได้แต่คอมพิวเตอร์ที่เพิ่นคิดไว้นี่
ครับ
มันมีแต่พัฒนาต่อยอด
แม่นครับอาจารย์
มันเป็นอัลไซเมอร์บ่ได้เพราะมันซ่อมได้แต่ตัวนี้มันซ่อมบ่ได้
ครับ ครับ
แม่นบ่ล่ะนี่มันคือกระบวนการครับนะสิ่งพวกนี้มันเป็นตัวไล่แมลงเขาก็เอาไปหมักอาจารย์ก็เฮ็ดน้ำหมักคือกันนี่ล่ะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ
เอาพวกนี้ใส่บ่ก็ใส่ บ่เป็นจะว่าฟ้าทะลายโจรบอระเพ็ด
อ๋อ ครับ
ตระกูลของขมน่ะอาจารย์ก็มักเป็นถังพวกนั้นไว้ก็เอาจุลินทรีย์ของบิวเวอเรียเมทาไลเซียม WT ไปเป็นตัวหัวเชื้อในการย่อยสลายเห็นบ่
ครับผม
จะได้ฮู้ว่าเอาบิวเวอเรียเมทาไลเซียม
อืม
BT ของอาจารย์เอาหยังเป็นตัวตั้งในการเป็นวัตถุดิบในการย่อย
ครับ
เนี่ยก็นี่แหละเอาตระกูลนี่แหละครับ
อืม ตระกูลรสขมทั้งหลายหลายแหล่เนี่ยอาจารย์
รสขมรสฝาด
รสขมรสฝาดครับ
ครับ ก็เอารสขมรสฝาดมันมีหยังแน่ที่รสขมรสฝาดแน่ไอ้ฝาดฝาดนี่มีหยังแน่บัดนี้
อืม
เห็นบ่ ไอ้หยังก็ไอ้บักเดือบักเดือดิบมัน
มะเดื่อ
เห็นว่ามันฝาดครับว่า
ครับอาจารย์
อันหน่วยดิบมันเด้
แมนครับแต่หน่วยซุกนี่แซ่บครับอาจารย์
เห็นบ่ เออนั่นแหละเห็นว่าตระกูลฝาดเข้าไปน้ำปรุงน้ำปลาบางใจเห็นบ่ไปหาเห็ดก็ได้เห็ดไปเขาป่าได้นั่นแล้วก็เก็บมา
ครับ
เขาก็เอามาเป็นส่วนผสมเพื่อมาเลี้ยงเชื้อของพ่อดอ
อืม ครับผม
พอเขามีพ่อดอปุ๊บเขาก็ยัดลงไปในหัน
ครับ
เขาก็แยกถังไปกับมัน15อย่างแต่ละอย่างไม่คนละหน้าที่ผมก็ย้ำกับบ่าวยุทธเถอะนี่
ครับ แมนครับอาจารย์
อาจารย์แล้วบิวเวอเรียเมทาเลเซียมของอาจารย์นี่ จุดเริ่มต้นมันคือพ่อดอ สองตัวนี่
ครับ
สองตัวนี่เฮ็ดจังไดมันสิกลายเป็นน้ำ
ครับ
เฮ็ดจังไดมันสิเป็นขยายเชื้อได้มหาศาลเฮ็ดจังไดมันสิไปช่วยป้องกันโรค
ครับ
ก็ให้มันมากินของขมของหยังตัวบัดนี้
อ๋อ
ของพวกนี้มันอยู่ขมๆมันไปอยู่ในหมองหันหมองนี้ แมลงมันก็บ่มักแล้วบัดนี้
ครับ
เห็นบ่มันได้ทั้งจุลินทรีย์ไปส่งเสริมในรากพืชมันไปอยู่ในคนมันเป็นระบบย่อยมันไปอยู่ในลำไส้ของต้นบักบวบในคนบักแตงบักหยังนี่มันก็ซอยเรื่องระบบลำไส้
ครับ อื
เห็นบ่มันก็เฮ็ดให้ระบบลำไส้ของเขาดูดอาหารขึ้นอาหารลงมันก็ซอยอีกตัวหนึ่ง
มครับ ครับ
แต่บ่ฮู้ว่ามันเฮ็ดอีหยังแหน่เฮาบ่ทันได้เป็นจุลินทรีย์
ครับ
ตอนนี้เฮาเป็นมนุษย์
<laughs>
<laughs> แต่ว่าขบวนการที่เขาวิจัยมาเขาบอกลักษณะนี้
ครับ
อาจารย์ก็เลยมาส่งเสริมให้เป็นว่าพวกเฮาเอาพวกนี้มาหมัก ควรสิเอาพ่อดอตัวใดเขาไปหมักร่วม
อ๋อ
นี่เริ่มไปแต่ละตัวเลยสิมีคำถามมาหัวล้านในบัดนี้
แม่นเหรออาจารย์ว่าอาจารย์เปิดเมื่อสักครู่นี้จะเอาพอดอตัวไหนไปหมักปุ๊บเนี่ยนั่นแหละครับ
ก็เห็นว่าก็เอาพอดอที่เกี่ยวกับบิวเวอเรียเมทาไลเซียมและ BT
ครับ ครับ
เพราะ2ตัวนี้มันเป็นตัวที่ไปเพิ่มพลังให้2ตัวนี้มันเฮ็ดงานได้2 3เด้ง
ครับ
ดาวรุดเต็ง3 5 บาทเข้าใจ5 บาท
5 บาท
คันเป็นโตดล่ะ5 บาท
จะเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
มันก็ได้5 เท่า
5 เท่าเออครับ
มันก็ได้ 25เห็นบ่บวกกับทุนเป็น30บ่
ครับแมนครับ
เห็นบ่ บัดนี้บิวเวอเรียเมทาไลเซียมมันมีหน้าที่อยู่งั้นอยู่แล้ว เฮาก็เฮ็ดให้มันได้ว่าเป็นให้มันโตด
อืม ครับ
คันถือโตดปุ๊บเนี่ยมันได้30เท่าโอ้ยมันได้30 บาท
ครับ
แท่ง5 บาท
ครับ
มันได้5เท่ากับทุนก็เป็น6เท่าเห็นบ่ล่ะ
ครับ
นะเห็นบ่คันเจ้าโตด11ล่ะบัดนี้
โอ้
ว่าได้ฮอด7เท่า
แมนครับอาจารย์อื
ลง5 บาทก็ได้เท่าใด40 บาทกับทุนบัดนี้
ม อันนี้เปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็น
เปรียบเทียบให้ผมเฮาสิเอาแต่โตมันไปลง5
อ๋อ
บาทได้5 บาทเฮาสิเอาพวกนี้ไปซอยมันอีก
อ๋อ
เห็นบ่ พวกนี้มันก็เป็นซอยไล่แมลง
ครับ
ตัวนั้นมันก็ไปเฮ็ดให้ไข่หนอนคันแมลงฝ่อ
ครับ
ไล่แม่มันได้พร้อมไข่หนอนฝ่อพร้อม
ครับ
ดีกว่าไปตลาดบ่บัดนี้
ดีกว่าเหรออาจารย์ครับไปตลาดก็ได้แค่ตัวเดียวเหรออาจารย์
เอากันยังบอกก็คือได้ไล่ขาแม่ไล่ขาแม่แค่ว่าไข่บ่ได้ดอกแม่นบินหนีตั้งแต่เจ้าสตาร์ทเครื่อง
อ๋อ แม่นครับบินหนี้แล้ว ครับ
เจ้าสิได้ขามันได้คือลูกมันกำลังแตกตัวอ่อนมันบินหนีบ่ได้
อืม ครับ ครับ เออ
ผมถึงบอกว่าถ้าให้เข้าใจนะ อย่าไปคิดว่ายาตัวนั้นเขาดี ยี่ห้อนั้นดี
อืม
มันดีหมดนั่นล่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าให้ฮู้ว่ายามเวลาเขามาฉีดยายุง
อ่าครับแม่นอาจารย์
อสม.เขามาฉีดไอ้ควันน่ะนะ
ครับ
โตเจ้าเป็นคนเจ้ายังบ่อยู่ในบ้าน
เออ
พอเขามางยางพื้นพื้นพื้นควันมา
แม่นครับ
เจ้าของขับรถหนีควันจางเจ้าของจังมา
แม่นครับ
บัดท่านี้ ซุ่มที่มันอยู่ในบ้านนี่ก็คือซุ่มมันหนีบ่ได้ <laughs>
<laughs>
ยายสมมุติว่ายายอายุ80 90เฮ็ดจังได
หนีบ่ได้เหรออาจารย์
เจ้าสิหอบยายหนีบ่ เห็นบ่ลูกน้อยกำลังออกนี่เจ้าสิหอบหนีบ่คันบ่จำเป็นก็บ่หอบแล้วก็ปิดประตู
<laughs> แม่นครับ อื ม ครับ ครับ
อันนี้เป็นคนไง
ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่าเป็นสัตว์มันบ่ได้มีสิ่งที่ผมอาจารย์พูดเนี่ยมันบ่มี
ครับ
มันก็อยู่แค่ในใบพืชใบหยังเฮามันก็หนีบ่ได้ดอกครับมันก็แค่ไต่ยองๆมันถือกยามันก็ตายไปไอ้ซุ่มถือกยาตายไอ้แม่มันเนี่ยเจ้าสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันบินไปหาพุ่นแล้วบัก5
อื มครับ
กิโลแล้ว
ครับ
เห็นบ่มันก็เอามันบ่ทันมันก็กลับมาใหม่ที่บอกว่าฉีดยาแล้วบ่ตายที่จริงฉีดแล้วมันตาย
ครับ อ๋อ ครับอาจารย์
ไอ้ซุ่มที่อยู่หันบ่เหลือดอกครับยาน่ะมันมีหน้าที่ฆ่าอยู่แล้วแต่ไอ้ที่มันบ่ตายมันมาจากทางอื่นอีก
แม่น ครับ มาอีกอืมคัน
บาดนี้ มันมาเนี่ยผมถึงบอกว่าอย่าไปย่านมัน
ครับ
เพราะว่าให้ย่านไข่มัน
ไอ้โตมันที่มันนั่นบ่ต้องไปย้านมัน
มันมาแค่ตัวเดียวแต่มันไข่เนี่ย
ครับ
15,000 ถึง 40,000
อ๋อให้ย้านไข่มัน
ให้พยายามย่านไข่มัน
ครับ
อย่าไปย่านแต่ตัวมันมันบินมาตัวเดียวมาเกาะปุ๊บเนี่ยมันไข่เนี่ย
แม่นอยู่อาจารย์
บ่พอ10 วินาทีมันเป็น 15,000 ถึง 3-4 หมื่นแล้วแต่แมลง
ครับ
บางตัวมันไข่ได้ฮอด 40,000 บางตัวก็หมื่นกว่าจังซี่
ครับ บางตัวนี่มือหนึ่งไข่หลายเทื่อพร้อมอาจารย์
ก็นั่นไง
อ๋อ
เจ้าสิย่านหยังแม่มันตัวเดียวหนึ่ง เห็นบ่ล่ะ
ครับแม่นครับ
บัดนี้ไข่มันเนี่ยมาอยู่นี่เพิ่งสูมันแสนฟองไงเจ้าคือบ่ย่านไข่มัน
อืม
ถ้าไข่มันแตกมาเป็นจังไดบัดนี้
โอ้ไปจำนวนมหาศาลเลยอาจารย์ทวีคูณเลย
เอ้าก็ ไปมันเฮาเนี่ยไล่แดงลง
ปึ๊บ
15 มื้อซะละเหลือยอดเลย ใบร่วงหมดเห็นบ่เนี่ยเป็นลักษณะนี้
ครับแม่นครับ ครับ
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องแมลงน่ะบ่ต้องไปย่านแม่มันดอก
ครับ
มันไข่บ่มันบ่มีกี่ตัวดอกในไร่เฮานั่นเพราะว่ามันไข่แล้วมันก็ตาย
ครับ ครับ
สัญชาตญาณของสัตว์
ครับผม
มันบ่ได้อยู่ยงคงกระพัน
ครับ
แต่ว่าไข่มันนี่แหละ
ตัวสำคัญเลย
ตัวสำคัญเลยผมถึงให้บอกว่าบิวเบอเรียเมทาเลเซียมและบีทีพวกนี้มันจะไปทำให้ไข่ถอนไข่แมลงมันอาการเกิดฟอ
อ๋อ ครับ
มันฟอมันบ่แตก ก็แล้วแต่เจ้าแล้วข่อยบ่ได้ไปฆ่าเจ้าเนาะ มันก็แสดงว่าเจ้าบ่สมบูรณ์
อืม แม่นครับอาจารย์
ข่อยก็บ่อยากเป็นเพชฌฆาตปานนั้นดอก
<laughs>
ข่อยก็ให้จุลินทรีย์แหละไปจัดการพวกเจ้าแม่นบ่
ครับ
จุลินทรีย์เฮาก็กินอยู่แล้ว
ครับ
เห็นไหมพอดอทุกตัวเนี่ยเฮากินทุกตัวครับบ่ต้องย้านเฮากินในพืชในสัตว์อยู่แล้ว
ทั้ง15ตัวเนี่ยเนาะอาจารย์
ทั้ง 15ตัวเนี่ยแหละ
กินเบิดเลย
กินบ่ได้แต่พอดอ16นั่นล่ะ มีแต่พอดอ16แต่ไปกินพอดอ15
<laughs>
เห็นป่ะนี่คือลักษณะนี้ง่ายๆอย่างที่บอกว่าอันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งคนก็กินสัตว์ก็กินพืชก็ต้องกิน
ครับ ครับ กินครับ
เห็นบ่อันนี้มันเป็นกระบวนการเดียวกันผมถึงบอกเสมอว่าพืชกินอะไรสัตว์กินอะไร
คนกินในนั้น
คนกินอันนั้นเห็นบ่นี่อันนี้กินแล้วขมบ่ว่าแต่ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งนี่คือมันถามว่ามันกินไปเรื่อยๆมันเหมือนธรรมดา
ครับอืม เฮ้ย จังสิเลยบ่อาจารย์
คนบ่กินก็สิบอกว่า คายหวบ คนเคยกินอยู่แล้วเขาก็สิบอกว่าเรื่องปกติ
พี่น้องครับเบิ่งอาจารย์
คือคนกินหมากนั่นล่ะ เขาก็กินกลืนแต่น้ำมัน เปลือกมันเขาคายทิ้ง
อ๋อ
ก็คือคำกินหมากกันหนึ่ง
อาจารย์มันบ่มีอันตรายที่เฮากินแบบสดๆจังซี่อาจารย์ขออนุญาตถาม
ก็ผมบอกว่าสารที่อยู่ในนี่มันเป็นรสขม
ครับ
สารที่มีรสขมทุกอย่างเนี่ยเขาวิเคราะห์วิจัยให้แล้วว่ามันเป็นสารที่ระบบไปช่วยเรื่องระบบลำไส้
ครับ
ครับ ประมาณนี้
อ๋อ
อาจารย์กินมาจะหน่อย
เนี่ยนะอาจารย์
<laughs> กินน้ำปูน้ำยา
ครับ เอาอาจารย์ขันเอากินสดๆสิผมถามแทนพี่น้องว่ามันสิไป
<laughs>
ซอยหยังกับร่างกายเฮาในการเห็นผลเร็วอาจารย์
ไอ้พวกนี้มันกินคือสมุนไพรมันต้องกินแบบสะสมแต่อย่ากินหลายครับ
เอากินแบบสะสม
กินเพิ่มอยู่เรื่อยๆเจ้ากินผักเรื่อยๆป่ะ
ครับ กินเรื่อยๆอาจารย์
กินทั้งผักต้มกินทั้งผักลวก
ครับ
เห็นบ่ล่ะมันก็อยู่ในกระบวนการเดียวกัน
ครับ
เมื่อนึงมันกินเนี่ย บ่เกินนี่แหละครับ เช้าเที่ยงแลงก็ได้ หรือจะกินคาบเดียวก็ได้แต่จะกินหลาย
อ๋อ
กินหลายมันก็เกิดโทษ
กินหลายเกิดโทษ
ครับกินพอดีมันก็ไปซอยให้ภูมิคุ้มกันหลายๆตรงนั้นมันก็ไปซอยหนึ่งระบบย่อยอย่างที่ผมบอก
ครับ
พอกินไปพักนึงปุ๊บมันก็เหลือแต่แข็ง เอากินเอาแต่น้ำครับเป็นเนี่ยคนบ่เคยกินก็บอก
อืม ครับ
กัดหน้ากันกัน <laughs> บางทีสิคายก็คายบ่ได้
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย เฮากินเหมือนกินหมาก
อ๋อ
โทษเด้อเนี่ยก็เหลือแต่กลาง ประมาณนี้
ครับ
เห็นบ่คืออย่างที่ผมบอกว่าอาจารย์กินดู
ครับ
จนบ่รู้ว่ามันขมบ่
พี่น้องบ่อยู่ที่ซิมน้ำอาจารย์ครับนี่ครับเดี๋ยวบ่อยู่ที่ซิมน้ำอาจารย์ว่ามันเป็นไง โอ้อาจารย์
<laughs> บัดนี้
โอ้
บางคนจะบอกว่าต้องกินน้ำบ่แซ่บ
โอ้ขอประทานโทษอาจารย์
อาก็จะบอกว่ากินน้ำบ่แซ่บบ่ล่ะ
โอ้พี่น้องครับ
ของแท้บ่ปะเนี่ย
โอ้ของแท้อาจารย์ โอ้พี่น้องยังติดปากยังโอ้ยังติดอยู่เลยครับ อาจารย์ยังเคี่ยวกินน้ำมันย่างหน้าตาเสย
คือถามว่าคันคนกินซุมื้อแล้วมันก็คือคนกินพลังใบ คนกินหมากกินหยังนั่นล่ะครับคืออาจารย์กินพวกนี้กินมาตั้งแต่น้อยๆ
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นรสขมรสหยังคือสิบ่ได้มีความรู้สึกหลายปานใดมันถามว่ามันขมบ่มันก็ขมนิดนึง
ครับ ครับ
จังอาจารย์กินนี่ระหว่างผักกระเดากับอันนี้ กับพอๆกันนั่นล่ะ
อืม
แต่บ่าวยุทธบ่เคยแตะบ่เคยต้อง
แมนครับอาจารย์
ไม่ ว่าสั่นลูกมันยานลงบ่ได้หรอก
แมนโอ้คันในจะเปรียบเทียบว่าเป็นพวกแมลงหรือว่าเป็นอหย่างต่างๆที่เขามากินขันมีส่วนผสมของตัวนี้นี่แม่นผมก็เป็นผมก็บ่กินอาจารย์
ครับ
เนี่ยผมชิมแล้วพี่น้องเบาหยุดชิมแล้วนี่
คันแม่นเอาคันเจ้าเป็นแมลงเอา
เนี่ย
เจ้าสิอยากกินผักเพิ่นอยู่บ่
บอกครับนี่ไหมครับน้ำของไอ้
มาเนี่ยเจ้าสิไปหากินไหนไปหากินสวนอื่นหมดแล้ว
แม่ โอ้
เนี่ยเฮาก็กินประมาณนี้แหละครับกินประมาณ 2-3 ท่อนแค่นี้เฮาก็เพียงพอแล้วเพราะว่าธาตุบางธาตุที่มันอยู่ในนี่มันก็ไปช่วยส่งเสริมให้กระบวนการย่อยสลายเกี่ยวกับมันเรื่องลำไส้น่ะ
ครับ ครับ
พวกที่ว่าลำไส้บ่ดีหยังบ่ดีที่ผมท้องดีๆเนี่ยพยายามกินผมบอกว่าให้พยายามกินพวกนี้สิดองกินก็ได้เฮ็ดแบบใดกินก็ได้บางคนก็ต้ม
อื ม
ใส่เอาบอระเพ็ดเอาฟ้าทะลายโจรต้มบัดเนี่ย
ครับ
บางคนก็บอกว่าต้มแล้วกรองเอาน้ำ เห็นบ่ล่ะกรองเอาน้ำกินเป็นน้ำซ่าบางคนเพิ่นก็ซอยตากแห้งคือไปประยุกต์เฮ็ดเอานะ
ครับ เป็นน้ำซ่า ครับ
แต่อาจารย์เนี่ย
กินจั่งซี้เลย
อาจารย์ ก็เฮากินผักกินหญ้าเฮาก็คือกินสด
ครับ
เฮากินอันนี้เฮาก็กินแบบสดได้ยิ่งหน่อไม้ซุมื้อนี่เห็นบ่บ่ต้องต้มเขาบอกว่าหน่อไม้กินดิบ
ครับ
จังข้าวโพดเนี่ย กินแล้วท้องมันสิอืดแล้วมันบ่อยู่แบบว่า
อืม ครับอาจารย์
ซุมื้อเขาบอกว่าข้าวโพดกินดิบ
เออแม่นแม่นมีอยู่อาจารย์ไอ้
เออเห็นไหม
ข้าวโพดทับทิมสยาม
เออนั่นแหละ
กินดิบ
เออเห็นบ่ ก็ยังที่อาจารย์บอกล่ะทุกอย่างมันมีคุณและโทษ
อ๋อ โทษครับอาจารย์
แต่ว่าเนี่ยอย่าไปกินคักหลายก็กินพอประมาณกลางกันบ่ล่ะ
ครับ
เนี่ยก็แค่นั้นเองมันบ่มีหยังดอกครับเพียงแต่ว่า อาจารย์คันมีเห็นคันยังเวลาไปบ้านลูกศิษย์ลูกหาไปนั่นมันนี่เห็นก็ได้กินเรื่อยๆเพราะว่าอาจารย์ก็บ่มีอยู่ไร่อยู่สวนปานใด
อ๋อ ครับ
เพราะว่าหนึ่งเฮาก็บ่ค่อยอยู่กับที่
ครับ โอ้อาจารย์กินคือจั่งอั่นผลไม้นี่พี่น้องเบิ่งยำกินปานหยัง ขนาดบ่าวอยู่แตะนิดนึงครับ
มันสิกินน้ำได้บ่
บ่จักสิกินน้ำได้บ่จักสิขมไปฮอดมื้ออื่นสิได้บ่อาจารย์
คือคันเฮากินซุมื้อปึ๊บระบบร่างกายระบบปากระบบทางเฮามันสิรับได้หมดแล้วคือคนกินหมากนั่นล่ะบ่กินหมากเป็นได
อ๋อ อยากอาจารย์น้ำลายแตกคันไปพ้อไปจั่งซี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิถามหากะต่าหมากโลดเด้อาจารย์
อืม อืม อืมนั่นล่ะ
เออเขาบ่ทันได้ถามหาเดะแต่ว่าถามหากะต่าหมากก่อน
อืม แต่ว่ากินอาหารพวกนี้พยายามให้กินช่วงหลังอาหาร
หลังอาหารบ่อาจารย์
ครับสิดีกว่าเพราะว่ามันมีอาหารอยู่ในท้อง
ครับ ครับ
พวกธาตุอาหารต่างๆที่มันเป็นตัวส่งเสริมระบบลำไส้มันจะได้ไปเฮ็ดให้กระบวนการย่อย ครับประมาณนี้เอาแค่นี้เนาะมื้อนี้เนาะเอาคลิปสั้นๆกัน
ครับ ครับครับขอบคุณอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ